ว่านั่นเป็นหลุดมั้งเหนื่อยร้อน เราจริง
รู้จริงไหม โอ้ช่วยด้วย พาไปนอก
ร้านรองมามั่งจ้ะ
ดู ไป ลานพลานดวงพลาน สามวันเราลงครับลงครับ
ปลานเล็ก ปลานเล็ก
พลานเล็ก พลานง่ายตั้งเพนั่นนะ ผมนี่หนองไหม เลย
ปลานน้องใหม่ปลานน้องใหม่
ผมมาทีแรกเลยเนี่ย แต่ที่บ้านมาประจำ มาไล่รอบแล้ว
เมีย
ไม่ใช่ดุดหลากมานะ
เออ โอ้โห
ตามก้อน
เป็นเล่น TikTok เองเลย เป็นเล่น TikTok เองเลย ต้องไปเป็นเล่น หัว ไม่เป็นเล่น TikTok
นี่เป็นป่ายางครับรอยตัดอยู่ นี่เราเดินมาช่องโลได้ยัง
ไม่ได้ที่
อ๋อ
โอ้แหลก
นี่ครับ
มั่งกระโมใต้เลย
ท่านผู้ชมใครที่หายางตัดอยู่มารับเอานะว่างว่าง นี่ดูต้นยาง
เดี๋ยวผมทำตาโอไปเลยก็ไม่เห็นจริง
ต้นใหญ่ๆนี่แหละท่านผู้ชม
ซาเลยนะ
นี่สวนยางว่างอยู่ เลย นี่ยังไม่มีคนตัดครับใครจะสนใจติดต่อได้ <laughs> เดี๋ยวจะพามาตัดดูพี่แกอบ
ให้เขาได้เห็นว่ามันใหญ่จริง
ต้นยางใหญ่ นี่เอาไม่ใช่ได้แล้วนี่ลงด้วย
วางอยู่ประมาณ ตรง300 ราย
<laughs> วางอยู่ช่องสามรอยหลายท่านผู้ชม <laughs> ใครสนใจ ติดต่อได้
สนใจตักเจ็ดได้ ใครสนใจตักมาเลยที่ปลานดวง
<laughs> ปลานดวงจัดการนะ เสียงซอกแซกซอกแซก ไปท่านผู้ชม ยังไม่ถึงทับที่ อีก3 โล ป่าดงดิบ ไม่ใช่ร่องน้ำมั้ย
อันนี้รองอันนี้รองพุทธเร
เอา ก็ขุดกับไรอ่ะ เอา ไม่ใช่คู่น้ำไหลไม่ใช่ที อ๋อ
ก็อนุรักษ์กันแล้ว
อืม
ก้อนก็ใช่ มาจากฝั่งห้ากว่าป้าตัวที่ก้อนคนมานี่พี่นะ
อ๋อ
มาขึ้นเอาหลบตา
ใต้คลองเลยพี่นะใต้ที่ก็ใต้น้ำ
ครู เขาขุดแร่ท่านผู้ชมสมัยก่อน
เราบอกว่ากันถึงอย่างนี้ก็เลยทัดแต่หน้าแกครับ
ขุดแร่ขุดแร่เหมืองแร่
ก็ดูตามบนดูเหนือที่นี่ทางซ้ายนะ
อ๋อ
มันต่างซ้าย
ครับ
ต่างซ้ายแบบเป็นร่างนั่นเอง
ถ่ายแร่ขนส่งแร่
มวยขึ้นสร้างเลย
สมัยก่อนนะ
อ๋อ
ขึ้นสร้างเลยตัดขึ้นเลยมั้ง
ห้ามแยกตาขึ้น
เป็นต่างใต้น้ำพี่สมัยก่อน
โน่วาวไปถึงโน่รีบๆเลย
แรกแต่นี่เขาทำอะไรพี่เขา
อ๋อ คิดว่าคลองน้ำที่เข้าท่าเรน โอเค ครับท่านผู้ชม ต้องอาจจะสั่นๆบ้าง
คนอื่นมา
โอ้โหสวยงาม คลอง
ปลาก่อนที่นี่มั้ย อันก่อนที่
มีไฟตุ้มเจ็ดยิกมาแบบนี้ไม่มีไฟ
โอ้
เวโกมาก้อยมาเลยแต่ดวงก็เป็นก้อยบ้าตัวจางอยู่นั้น
ส้มเสร็จนะ
จ้าพี่
ดูหินงามหินงาม นี่
ก็เลย
หินงาม
นั่นแหละตัวเลย
ยินหลับมีดได้อะนะ
เอ้ยมาว่างก่อนตรงนี้
<laughs>
จัดเลยที่ก่อน
ตอนนี้มันอยู่ข้างใน
ฮะ
เดี๋ยวตา
อ่ะ
การลือ <laughs> เดี๋ยวค่อยซัดเดี๋ยว
มันนัก
ไม่ใช่แล้วลูกปลาข้ามมานู่นก่อนหยุดเลยหยุดเลย
โยนแรกก่อน
ฮะ
โยนได้
โยนแรกมันลวดนะ
มาเลยยุ่นเฮ้ยนี่ลูกปลาเล่นอยู่นี่
น้อย
ฮะ
น้อย
เนี่ยมันเล่นเสือมันเร็วปลาเนี่ยตายน้ำมัน
โอ้มัน
ดีเงี้ยแต่ว่าต้องว่าเน่ก่อน
เลือดตายหิน
นู่นนี่นั่นมาวะ
ฮะ
เฮ้ยมึงดิ
นี่รารายังไม่ด้วย
เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไป
<laughs>
เฮ้ยเร่ง
ไปเลย
ไป
เฮ้ย
ปักเต้นตรงนี้เดียวดิ
เฮ้ยมาเดินไป
โอ้ย ไปตรงไหนก็ไปตรง
อย่าไกลแรงไกลกลาง
<laughs>
ไปที่เดิมเมืองแพ้ว
ก้น ไกลไกล
ที่เดิมมั้ง
เออ ไปเดินขึ้น
ไปไอ้นี่
ตีนเขาวันไม้เหรอ แกข้างหน้าเราวันไหม
อย่าเพื่อคนปลาคนไม่ตกมันมาก
ไปเดินต่อ แต่ตามจริงน้าด้วงลานด้วงจะพักตรงนี้นะ แต่ว่าทีมงานขึ้นไปอยู่ข้างบนอีก
เรา
ขาดฝนเที่ยวฝนตก
นี่ต้องข้ามไปช่องไหน
ดวงเที่ยวฝนตก เบ็ดผมเอามากันไหม ไปท่านผู้ชมไปเจอกันที่ทับ นี่เดินมาเป็น2 โลแล้ว มาหาอยู่หากินเด้อท่านผู้ชมหาปูหาปลา
หลองกันเลยนี่
ค่ะ
รอจะตุ๊ดเนาะ
อ๋อเนี่ย
มาตื้อ
กัน
ค่อย อยู่มันค่อยจริงอ่ะ อยู่มันดอน <laughs> โอ้ต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม นะ ลุงเนตรพามาเที่ยว ชมป่าชมเขา น้ำธรรมชาติหาปูหาปลา จังหวัดพังงาครับท่านผู้ชม นั่นของกินสัมภาระเราทั้งนั้นเลยนะ แต่ผมก็มี น้ำแข็งอยู่กับบ่าวเอาไปก่อนแล้วโอเคท่านผู้ชม ดู บรรยากาศสายน้ำนะนี่ ไป trnr01 Channel ติดตามไปด้วยครับผม เป็นกำลังใจ คอนเซ็ปต์ถ่ายไปเรื่อย ดูฮะ ตัดต่อไม่ต้องตัดครับเอามุมกล้องเอาฮะนี่ฮะ ไปแล้วครับ ทีมงานเรา ผมไปก่อนแล้วเพิ่งตามเพื่อนมากัน น้ำใสมาก นี่ถ้ากล้องบันทึกภาพผมจมน้ำเนี่ยแย่เลย ไม่รู้จะได้บันทึกถึงตอนไหนนะแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เอาแต่เอา power bank มา3 ก้อนน่าจะพอ แต่ความจำไม่รู้จะพอไหม ข้ามก่อน ข้ามน้ำ
ไม่รู้เขาไม่รู้เครียด เครียดเจองาน งานแบบ
มาฝาปุ๊บ เอามาไฟออกก่อนนะ เด็กกวาดหน่อยนะ
ลอยเส้นใช่แล้ว
ก็มาซัดเลยอ่ะ
นักเลงกายกวนยาง เอาไปใต้ที่แต่บอกเนี่ยนักเลงกายกวนยาง
นี่ก็มาได้อยู่นี่เนี่ยอยู่ไปแล้วก็หลุดพ้น
ฮะ
น้ำแป้งหลุดพ้น
มั่ว
ตาย รวยเลยก็สิเขาประมาทเลย
มั่ว เรื่อง
เรื่องนี้
มาใส่ลุยเกลือ
เรืออยู่ในซอบเราก็ยัง ซอบ
เทลุย
หน่วยนั้น
เทนะ
เดี๋ยวไม่ใหญ่เลยนี่ไปได้
แล้วเหนียวจัง
ไม่ใหญ่เลยแบบนะ นี่ไม่รู้ได้ถึงเลยไหมถึงนู้น
ยังปล่อยก็ดูที่ว่าบัก นี่มันกำลังขึ้นน้อยตึง
มัน
เราไปเป็นโตราบลูกกันนู้นที่คนนั้น
ไอ้นี่ไม่ โล่งไม่รู้ได้ไหมอยู่
เราไปต้องรามลูกดูเด็กป้าวัยรุ่นมันวัยรุ่นน้องก็เราป้ามัน จังเดียว ต่างยิ่งต่างใจ มา
เลยอ่ะ ปลาเห็นยกอย่างดู
เราเป็นมาเปลี่ยนดาวจะพ้นตก
เรือเลย
ถึงที่แคมป์ตรงนี้ แคมปิ้งทีม เป็นฮาร์ด
ลั่งจ้าไม่เจอ
<laughs>
โอเค
เอาเบาน้ำแข็งมานี่ก็มันเย็น
ไม่รู้เรื่องลูก
เนี่ยบรรยากาศอยู่คลองนี้ท่านผู้ชมต้นไม้ใหญ่ นู่น ล
มาอยู่
านดวงกำลังแล่ปลาอยู่
เฮ้ย ตอนนี้เรือ
ครับเกลือ
โอ้ดีนะดี
ต้องเอาเกลือโรยน้ำแข็งไว้ครับ
เด้
ท่านผู้ชมไม่งั้นมัน น้ำแข็งเราจะละลาย
เดี๋ยวใจมาอีกอย่างไรนี่แต่ว่าไม่ตึง
อ้อมเป็นก้อนอยู่แต่ก็ ไส้มาก
จะใช่หมาก
ไส้มากมันก็ต้น ครับ เกลือ
เกลือก้อน
ก้อน
ได้เนาะ
หลักษาน้ำแข็งของเราความเย็น
พม่าทำไอ้ร้อยวะร้อยเห็นนะ
มาได้ น่าเลย
ฮะ
น่า
จ้า
ยามันน่าสักที
โอเคใส่เกลือเรียบร้อยแล้ว ฟาดครับท่านผู้ชม
ผมมาคนทำกับข้าวตัวเนี้ย
เดี๋ยวตาใจเย็น
ก็พอตาแล้ว
พอแล้ว
ก็คือเล่าจังอยู่นู่นเลย
นะ ทำวิดีโอเลยไหม
ครับกำลังบันทึกอยู่
แต่เดี๋ยวจะแพ้ตรงนั้นก่อน
โอเค
ใช่ยางเหรอทุ่นใช่ยาง
เราเตรียมสัมภาระวันนี้อุปกรณ์แคมปิ้ง
มาตรงนี้พวกเล่นอนได้นะ
เฮ้ท่านผู้ชม สวยงามเลย
มาแต่เพื่อนกับท่านเลย
ไป ปากดียังนะ
หม้อจะ
อย่าแต่ตอกก็เนื้อปากช่วย
นี่กาน้ำร้อน
ปากช่วยนะ
ช่วย
ถ้าคนตอกหรือปราบไม่ช่วยกันละ
ถ้าคนตกไม่ช่วยอย่างเงี้ย
แค่ไปวันตรงนี้ ตำเป้ากันแน่เป้าออกมา
นัวเปล่าเลย
เสียงไก่เจ้
เตือน
อ๋อมันไม่มีไก่เจ้ไก่เจื้อน ไก่เจื้อนไก่เจื้อน นี่ครับ ลานอ้นของเรา ที่แห่ไปแล้ว
มาไม่แต่ตั้มตุ่มตุ่มอย่างนู้นน้อยคนก็ได้
ไม่ต้อง โอ้ตรงนั้นเลยดูสิตามตกลูก แต่ละตัวมุมมัน
มัน
ข้าวมา ไม่รู้ถ้าผมน้าตกใจไปหมดตาม
<laughs>
เดี๋ยวหน้าจะต้องเป็นรู้ว่า ลึกตา
แล้วผมรู้จ้ะ
นั่น
ยินยิน น้ำมันแท่งตรงนี้มันชุ่ม
มันโน่ตรงสีมันเลย
นี่ครับท่านผู้ชมท่อนแห ทดสอบทดลอง sample ก็อยาก sample
ล่างไง
ห้า เรา
ติดอยู่แล้วมันตัว ไม่ต้องกลัวป้า
ดูนี่ดูนี่
ป้าคนนี้
อ๋อเล่เขาเข้าอยู่บ้าน เนี่ยเป็นน้ำตกท่านผู้ชม เป็นน้ำไหลไม่ใช่น้ำตกน้ำไหล
มันนักให้นี่ แห้งอยู่นี่
นี่สัตว์ต้องบนนู้นที่นะ
สบายเห็นข้าวๆอยู่แต่เดียว
ติดแล้ว
ไม่
โอ้อันนะ
มานะ ติด
พอแล้วจริง
แต้ม
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มก็ ล่างเอล่างเอ
ดู
นี่
น้ำมันลึก น้ำมันลึกน้ำมันลึก
ว้า สาวท้องนิ้วท้องนิ้วกันได้แล้วเหรอ
แต่เท้าก็มีเจ้ามันแต่ตาคุ้นได้
ไม่ใช่นู้นอีก มีอีกแต้มใช่ปะข้างล่าง
ดู อ๋อตรงนู้นอ๋อเดี๋ยวที่น้ำขึ้นตะบนนู้น
บ้านเดี๋ยวผมแบวแห้ก่อนกันนะ
นั่น
ครับ ลานอ้นของเราดอกแรก หนึ่งตัว
ตัวสอนเลย
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ช่วยเลยนี่ท่านผู้ชม
ไม่เดี๋ยวมันนั้นมันตกย้อย
ตัดสูตร
นี่
เดี๋ยวปลาไม่ใช่น้
เอานี่ป่าทุด
ปลากระ
ไม่ใช่ไม่โอ้ยตาย
ำมันลึกน้ำมันลึก ดูไปข้างบนเราเดินไปกันช่วยห้ามมากนะ
ตัวช่วยนะจ๊ะ หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวข้างบนเทตื้นดู
หากับข้าวหากับข้าวเดี๋ยวเราผม เบากำลังก่อไฟครับที่ห้องข้าวเดี๋ยวเราไปหากับข้าว ไปท่านผู้ชม
ว่าเล็กไว้เลยเราเขียนนี่
เอา เนี่ยบ้า เบาดีหุงข้าวกับท่านผู้ชมนี่เรากำลัง ไม่คืน เดี๋ยวเราไปหาปลา แล้วมาแรงเอาหนูควายหนูตะมานแล้ว ฟังจีจ้อง ตุ้ม
ว้าวมันจะมีไม้หรอ
น้ำมันกล้าเนาะ เข้าไหมเข้า อ๋อมีท่านผู้ชมอุ้ยควายบนก็ยังตัวเลย ควายหลังตวงควายบนตวง
ได้กี่ตัว
อ่ะ
ตาม
ส
ไล่อยู่
ปากมือกัน
ามแต้มท่านผู้ชมโอ้ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมนี่แหละที่เราบุกป่าฝ่าดงมา นี่เราหากับข้าววะนี่
ตามคลิปยังนะ
ตามจริงพล
ตึงมาทำคลิปโอ้นี่ได้ตัวนี่ปลาปากหมูกันนะ
านยิ งปลานั่นน่ะไม่ใช่พลานทอด
ปลาหมูเรานะ
นั่น
นี่ดูท่านผู้ชม
ตึงทำคลิปปลาปากหมูกันนะเคยเห็นมั้งปลานี่
อ๋อนี่
ตอนนี้
ปลาปากหมู
เนาะ
โอ้เคยเห็น
ปลาอะไร
ตุ้มนี่
มั้งปลาลงเลยที่
เคยเห็นไหมท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับ
เออ
ปลาปากหมู
เดี๋ยว
นี่ตัวย่อยนี่
โอ้ดู
เคยเห็นหรือเปล่าเคยเห็นหรือเปล่า
มันสวยงามด้วยนะ
โอ้สวยเนาะ
ปลาปาก
สวยงามด้วย
นี่เขาเลี้ยงกันมาแล้วนี่
จระเข้
ไม่
อ๋อ
ได้เรื่อง
เนื้อปากมันอยู่นี่
มันกัดอ่ะ
โอ้เละปากท่านผู้ชมดูปาก
โอ้สดๆกินร้อยปลานี่ก็ว่านะ
ดูปาก
โอ้
เมียใจแกบอกให้จบจังนะปลานี่นะ
ปลาปากหมูเหรอ เละปาก เละปากปลาท่านผู้ชม
มันขึ้นได้พี่
เคยเห็นมองเลยปากมันตะนุ
เละ ใครเคยเห็นมั่งไฟท่านไม่มีแบบเนี้ยไม่มี แหละปากคนนี่แหละปากปลา
สวยงาม มันดูเหมือนปลาเทศบาลไหม
ครับ
มันจะคล้ายคลึงกัน
ใช่
ปลาสัตว์ปลาลาด
แต่กินร้อยไหม
โอ้เนื้อทุกยอดเลย
แต่เนี่ยอีกตัวท่านผู้ชมโอ้ได้จ้ามเต็มสี่เต็มอยู่ดู
ที่
นี่ฮะดู
ยาเต็มดู
ห้าตัวห้าเต็ม นี่ใครมาติดต่อได้ครับผม
นั่นนะ
<laughs> ที่ม่านพลานก็ พลานอ้นเป็นมือว่านแน่พลานดวง ตามเจ็บโนเบากำลังหุงข้าวอยู่นี่ กำลังก่อไฟ ทำแขนข้างน้ำไปต่อท่านผู้ชม ผมก็อยากหวานด้วยแหละแต่ว่าบันทึกภาพ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศในป่าในเขาเนาะที่นี่พังงา โอเค ฟุ่มสวย นี่ครับ นี่บรรยากาศ หากับข้าวท่านผู้ชมหากับข้าว ลูกนี้จะได้กี่แต้มอ่ะลุ้นกันท่านผู้ชม นี่น้ำไหล เนี่ยกลางคืนผ่านจริงแหละ กลางคืนเดี๋ยว
อย่างที่ร้อยว่า
ผีอ้นกับผีเจลี่ยิงใช่ เราก็ตัดแน่เลย
ไป
โ
ดูไปดูไปดู
อ้ข้าวท่านผู้ชมข้าวเห็นไหม
เนี่ยด้วยเดี๋ยวจะปลา
เนี่ยท่านผู้ชม โอ้ดูข้างเผาแน่เนาะ
ขาวหมดแล้วขาวหมดแล้ว
เล่ท่านผู้ชม
นี่เป็น
นู่นตัวนึงแต่ไม่รู้มันที่ไอ้นู่นมานั่นแต่ว่าอยู่
โอ้ตัวตัว
โอ้
ลากี่ก้มมา
เนี่ยหลายแต้มหลายแต้ม
เล่ท่านผู้ชม
หลายแต้มหลายแต้ม
ใบไม้
ไป
น้ำมันตื้นด้วย
1 2
ใบไม้หลายแต้มโอ้โห
โอ้ ติดเยอะติดเยอะ
อุ้ยไล่4 5
โอ้โหไม่ใช่สี่ห้าดู
เยอะ เยอะเยอะเยอะ
ดุมนี่
นะ
เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โห สมบูรณ์ปลาสมบูรณ์เล่
ดูปลาเลยนี่ปลาเลย
นี่เราถอดจ้ามทีเลยนะ นะ
ตามที่ก็เก่งมาบายเลย
คิดเล่นี่จ้ามทีนะนี่นี่เป็น อันนี้เกือบ10 ตัวตรงนี้ละได้แกงหนึ่งอะ
ว่า กลางไม่ใช่กลางคืนเนาะกลางคืนกันนี่
เก่งนะ โอ้กลางคืนร้อยร้อยวันนี้
ค่อยเล่ตอน EP ต่อไปตอนกลางคืนนะผู้ชมอันนี้เรามาหากับข้าวก่อน
โอ้ยคน
พี่อ้น เป็นมือเป็นพลานหวานแหตอนนี้
โอ้ยคนเดียวก็กลายเป็นอย่าง
<laughs> แหล่ซ้ำที่ได้แกงนะ
กอบ ก็มีกันนะ
ฮะ อ๋อ
กอบโลได้เหมือนกัน อยู่ริม
ไป เราเดินจากนี้ไปกันช่องกบกันเลย
ถ้าใครไม่เข้านานเลยมันก็โอเค
ไม่ได้เอาบวกมากันนะแบบนี้
นี่ง่ายพวก
นี่แหละท่านผู้ชม ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย
ลูกปลานี่เขาทำปลาร้าไหม
ตัวไม่ใช่รู้ นี่ท่านผู้ชมเอาไปทำอะไรแนะนำด้วยครับผมใครเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ชนิดนี้ ยังสดๆอยู่เลย ขึ้นจากน้ำขึ้นจากน้ำ
เอาเดี๋ยวเดียว5 6 7 8
ได้ตัวแล้วนะ
8 ได้นะ 8 8ทีนี่8 เต็ม 9 เต็ม
อันนี้อย่างน้อยนะอันนี้อย่างน้อยนะ
ทำกันน้อยว่านี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่
นกดู จอนนี่ดูไว้จอนนี่ ไม่ได้มา
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
ไล่ตัวนะดอกนี่
ตัวนี้ย่อย นี่ก็อยากป่าไรนี่
ปลา
มันป่า
นี่
ซ้ำ
จูดนะ
ปลาไอ
ปลาซ้ำปลาอะไรเจ้า
อ๋อ
ปลาอะไรก็อยากมันก็กลายปลา
ปลาจำ
ปลากี่ก้มมันเรา
ปลาในเคลื่อนนะปลาอะไรเลย
ปลาปิ้ง
ปลาในเคลื่อนที่ก็ห้ากันควายปากนี่นะปลาอีสานนะ
ปลาข้าวจ้อยมันไม่ใช่แบบนี้เหรออ๋ออยู่เหมือนปลาจีน อยู่เหมือนปลาจีนปลาหนวลจันทร์ปลาจีน แต่นี่มันห้างแดงอ๋อเล่แต่นะ
ได้แต่แกงนะ เดี๋ยว
ดูท่านผู้ชมโลแล้วนั่น3 ทีหวาน ทีที่4ทางโน้นเราเดินหาที่เหมาะๆ3 ทีเป็น20อุดมสมบูรณ์ครับธรรมชาติ เนี่ย คลองน้ำไหล
เป็นตรงยิกมาจากข้างหลัง
มันเลย ถ้าเราเดินในน้ำมันขึ้นบนเนี่ย
มันเดินไปนะ
อ๋อ
เดินไปเลย
เราต้องไล่จากข้างล่างครับไปแล้วชวดสวย นะฮะ
โอ้โหมันเยอะอยู่
น้ำไม่ใช่ลึกท่านผู้ชมน้ำเพียงหัวเข่า
แน่ มันเยอะอยู่
น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
โอ้ คน
โอ้ลวดลวดไอ้ย
เนาะ
โอ้นั่นน่ะติดท้องมา
เสียอุปกรณ์บันทึกหล่น ไม่เป็นไรครับไฟน้ำมันลื่น
ร่องดังตัวเย้ย
น้ำเจียว
ตัวเย้ยไม่ติดแล้ว
โอ้โอ้
น่าจะนู่นดูคนเยอะเย้ยแบบนี้
โอ้เดี๋ยวผมไปไม่ทัน
ดอกมันเยอะๆอยู่ตรงกลาง
โอ้
ย้ายแล้วน้ำมันลึกกัน
โอ้น้ำลึกตรงนี้โอ้เหลือตัวใหญ่ๆกันนั่น
ลึกคน ตัวมันเยอะลึกคนเยอะ ได้ตัวตาเลย
เนี่ยเราต้องมีคนปลด แห่กันคนว่านกัน
ไม่ใช่แค่ก็เราไม่นะจะดึงยอมรับไม่ได้
ซึ่งปลาจะอยู่กับใต้หิน เขาบอกเขาตกใจเขาก็วิ่งก้าวเปล่าแห่ เนี่ย นี่
ได้
ถือว่าได้ถือว่าใจได้
ได้ทุกที่แล้วแต่ว่า
ตกที่ว่าน
ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะด้วยนะ จังหวะที่
ถ้ามัน
น้ำมันเตือนไหม ถ้าน้ำเตือนนี่มันไม่เยอะแต่ได้อยู่
หนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้ม ห้าแต้มหกแต้ม ถือว่า สี่ที่ แจ้งกัน ได้เลยทีเดียว นี่ท่านผู้ชม อุดมสมบูรณ์ไหมครับผืนป่าภาคใต้ ภาคใต้ก็มีไม่ใช่มีแต่ภาคเหนือ <laughs> ผมหนังแหลกคลิปเพื่อนนี่ นี่มาเจอของจริงแล้วทีนี้ นก ใครไม่ได้มาก็หลาดโอกาสแล้ว
ใครไม่ได้มาก ติดตามชมคลิป
เนี่ยรับชมคลิปให้กำลังใจเราก็ได้ครับผม
ต่อไป
กดติดตามให้กันนะ
เดี๋ยวก็ ระวังโง่สิ
มี 5 แต้มกับตัวนี้
ตาย ต้องเดินหลังก่อนมึงเดินไปก่อนบนนะเห็นไหม ทำน้ำมันตู้ทำน้ำมัน
เรา ต้องยิกจากหลัง
ถ้าว่าเราเดินไปนานมันไม่วิ่ง
สี่ที่ แต่ว่าให้เอ็นไม่ฟัน
ปลานี่มึงปลากี่ก้มมานะ
กลางแจกเนื้อไม่มีนะทราบว่า
ใช่ ไม่มีปลานี่น่ากิน
น่าโอ้มันกันนะ
ครับ
ปลานี่ร้อย
มันตกเลย
เห็นมัน
ถ้าเมื่อว่าปลาปากม้วนเดี๋ยวกลางในเนื้อ
เห็นปลานดวงว่ามันในปลาในนี้
มึงเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยวกู
นี่
ได้
เล่นน้ำ
ท่านผู้ชม
เอาคนนี้มันตุ้ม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 เดี๋ยว
นี่ถ้าว่าหน้าน้ำปกติน้ำขึ้นเทียมต้นไม้ใหญ่นี่เนาะ
โอ้
น้ำเยอะ
แรงงามมุ
ขนาดช้างยังเดินไม่รอดช้าง
ดูย่านเชือกท่านผู้ชม นี่
ยังไปไม่ได้นะ ช้างไปช่วยมันด้วย
ปลานดวงกับปลานดวงยิกข้างหลัง ซึ่งปลานดวงที่ลักข้างบนครับผม ดวงยิกไขว้หลัง
เดี๋ยวแค่ผมนี้เลยนะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมดู แล้ว
เล่ช่องเลย